โซลูชันการฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC LED ของ MSI ที่นำเสนอความปลอดภัยขั้นสูงสุดบนยานพาหนะ ในขณะที่ใช้บริการผู้โดยสารย่อมได้รับอันตรายจากสารที่ปนเปื้อนในอากาศเสมอ ไวรัส เชื้อรา และแบคทีเรียจะลอยอยู่ทั่วไปในอากาศในห้องโดยสาร โซลูชันการฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC LED ของ MSI สร้างเพื่อให้การปกป้องอย่างมีประสิทธิภาพ อากาศในห้องโดยสารที่ปนเปื้อนจะถูกดูดเข้าตัวกรองอากาศและฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องผ่านเทคโนโลยีการฉายรังสี UVC 275 นาโนเมตร แบคทีเรียและไวรัสกว่า 99% จะถูกกรองและหยุดทำงานภายในไม่กี่นาที นอกจากนี้ด้วยแผ่นสะท้อนแสงที่ฝังอยู่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการฆ่าเชื้ออีกด้วย อากาศบริสุทธิ์ที่มีไอออนลบและมีความเข้มข้นสูงจะไหลกลับเข้ามาในห้องโดยสารอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อลงอย่างมาก ไฟกระพริบที่เครื่องถูกออกแบบเฉพาะตัว เพื่อการบำรุงรักษาที่ง่าย ตัวกรองสามารถทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็ว แผงควบคุมของ UVC LED จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อสูงสุด มีปีกการนำไหลของอากาศช่วยทำให้การไหลเวียนของอากาศดีขึ้น ไอออนลบ การใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ เช่น รถบัส และรถโดยสาร รถไฟ รถแท็กซี่ ห้องประชุม หรือแม้แต่ลิฟต์ในอาคาร หากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ในแบบ New Normal นึกถึงโซลูชันการฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC LED ของ MSI พร้อมจำหน่ายแล้วที่ www.futoron.com